เรื่องย่อละครซีรีส์สยองสัญชาติไทย ยายกะลา ตากะลี เลือดสาดเลือดกระเซ็น กระซวกไส้กิน หลอกหลอนจนขนหัวลุก ในสมัยก่อน เราจะได้ยินคนเฒ่าคนแก่ มักจะโยนเงินใส่ไปในโรงศพ แล้วพูดว่า ยายกะลาตากะลี ขอซื้อที่3 วา 2 ศอก เหมือนเป็นการซื้อที่ให้กับผู้ตาย ยายกะลาตากะลี ตามตำนานคือผีผู้ใหญ่ที่คอยดูแลป่าช้า หรือที่เรียกว่านายป่าช้า และนายป่าช้าที่ว่านี้มีด้วยกัน2 คนตายาย คือยายกะลากับตากะลี ใครจะตายมาใหม่หรือตายมานานแล้ว ตายมายังไง วิญญาณชั่วหรือดี ไม่มีอะไรที่สองตายายจะไม่รู้ ยายกะลาและตากะลี เป็นซีรีส์สยองขวัญที่พัฒนามาให้ใกล้กับตัวคนในยุคนี้ และเนื้อหาเข้ากับสถานการณ์ รวมถึงพฤติกรรมของคนในปัจจุบัน โดยสร้างเอกลักษณ์ด้วยการเล่าเรื่องผ่านยายกะลากับตากะลี ผู้อย่างรู้เรื่องของคนตายทุกคนที่เข้ามาในป่าช้าหลอนแห่งนี้ นอกจากจะสั่นประสาทจากเนื้อหาแต่ละตอนแล้ว ยังต้องเจอกับการหักมุมของเรื่อง จนคุณเหมือนถูกปั่นหัว ให้ขนลุกซ้ำไปซ้ำมา ใน EP แรก น้องพอใจ เก๋เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยที่หวังพึ่งตุ๊กตาลูกเทพ เพื่อเพิ่มโชคลาภให้กับธุรกิจของเธอ หลังจากที่ตุ๊กตาลูกเทพได้เข้ามาอยู่กับเก๋ ธุรกิจและชีวิตของเธอก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้วเก๋ก็เจอกับเหตุการณ์ประหลาด เมื่อตุ๊กตาลูกเทพมีความต้องการมากกว่าเครื่องเซ่น EP ที่ 2 ตอน ชีวาวาย ชีวาเป็นเด็กสาววัยรุ่นที่มีความประพฤติไม่ดี โดยเฉพาะกับพ่อของเธอ ยิ่งพ่อพยายามใกล้ชิดชีวา ชีวายิ่งทำตัวแย่ขึ้น และตีตัวออกห่างมากขึ้น ด้วยความกังวล พ่อจึงตัดสินใจไปขอคำปรึกษาที่ศูนย์ส่งเสริมคุณธรรมอินทวา เพื่อหวังว่า ชีวาจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น และกลับมาเชื่อฟังเขาเหมือนเดิม EP ที่ 3 ผีออฟฟิศ ออฟ หนุ่มออฟฟิศบ้างาน ได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แต่ด้วยใจที่จดจ่ออยู่กับงาน ทำให้เขาไม่รู้ตัวว่า เขาได้ตายไปแล้ว และทำให้วิญญาณของออฟยังวนเวียนอยู่ในออฟฟิศ เนื่องจากที่บริษัทมีโปรเจกต์สำคัญ ที่มีแต่ออฟที่ทำได้ หัวหน้าของออฟและเพื่อนร่วมงาน จึงพยายามช่วยกันวางแผนปกปิด ไม่ให้ออฟรู้ตัวว่าตนเองนั้นได้ตายไปแล้ว เพื่อหวังจะพึ่งออฟให้ช่วยทำงานใหญ่นี้ให้สำเร็จ จากคนถูกผีหลอก จึงกลายเป็นคนหลอกผีให้ทำงาน EP ที่ 4 ตอน ซีอุย2 ก้อยเป็นนักเรียนการแสดงปี 4 ที่ต้องทำโปรเจกต์จบด้วยการแสดงเดี่ยวในบทซีอุย ด้วยความกดดันของหัวหน้าภาควิชาและเพื่อนๆ ทำให้ก๋อยต้องพยายามเข้าถึงบทบาทซีอุยให้ได้มากที่สุด EP ที่ 5 ร้านเช่าวิญญาณ กริด นายหน้าขายบ้านที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะขอซื้อบ้านหลังหนึ่ง แต่ว่าไม่ว่ากริดจะใช้วิธีใด ลุงกับป้าเจ้าของบ้านหลังนั้นก็ยังไม่ยอมขายบ้านให้กับกริด แทนที่กริดจะยอมแพ้ เขากลับเลือกที่จะใช้วิธีสกปรก โดยการเล่นของ เพื่อที่จะขับไล่เจ้าของบ้านให้หนีออกจากบ้านนั้นไป EP ที่ 6 ตอน น้ำมันพรายสยองโลก ไม้ คนขับรถแท็กซี่ อดีตหมอผีทำคุณไสย ซึ่งได้ตัดสินใจว่า เขาจะไม่ทำคุณไสยอีกแล้ว ในคืนวันหนึ่ง ไม้ได้รับผู้โดยสารผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วรู้สึกหลงรัก เขาจึงผิดคำสัญญาของตัวเอง และตัดสินใจทำพิธีสร้างน้ำมันพลาย เพื่อที่จะเอามาใช้กับหญิงสาวคนนั้น ให้มาหลงรักเขา EP ที่ 7 อิ่ม อุ่น สับ เรื่องราวของพิมพ์และมิก สองแม่ลูกที่อาศัยอยู่ด้วยกันเพียงลำพัง เนื่องจากพวกเขามีความลับที่ไม่อาจให้ใครรับรู้ได้ จนกระทั่งความลับนั้นอาจจะถูกเปิดเผยโดยเพื่อนบ้านจอมยุ่ง พิมพ์จึงพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะปกปิดความลับนั้นไว้ตลอดกาล EP ที่ 8 ตอน อาถรรพ์นักเรียนสาว หมิว เด็กนักเรียนที่ฝันอยากจะเป็นนักเรียนเรียนดีอันดับหนึ่งของโรงเรียน โดยมีปิ่นเพื่อนสนิทที่รักกันเกินเพื่อน คอยช่วยเหลือเธออยู่ตลอด แต่การจะเป็นอันดับหนึ่ง จะต้องเสี่ยงกับอาถรรพ์ของโรงเรียน ที่มักจะมีเด็กเรียนดีเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา EP ที่ 9 ฟินกับผี ชัย หนุ่มหล่อแสนเจ้าชู้ ชอบเที่ยวกลางคืน ที่มักจะได้สาวๆกลับไปนอนด้วยทุกครั้ง แต่แล้วคืนหนึ่งก็มีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้น เมื่อมีหญิงสาวแสนสวยมาโผล่ในฝัน แล้วขึ้นคล่อมชัยโดยไม่พูดไม่จา ชัยสะดุ้งตื่น พร้อมกับความรู้สึกเหมือนเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริง พร้อมกับความรู้สึกที่ดีมากๆเช่นกัน แต่เมื่อชัยฝันถึงผู้หญิงคนนั้นบ่อยขึ้น ฝันดีที่ชัยชอบ ก็เริ่มกลายเป็นฝันร้าย ที่ชัยต้องการจะหลุดพ้น EP ที่ 10 คำสาป hardcore เม สาวห้าวนักดนตรีสุดเท่ของโรงเรียน ได้ไปถูกชะตากับกีตาร์ตัวหนึ่ง แต่เธอเล่นกีตาร์เพียงแค่อยากจะโชว์ความเท่ เรียกเรตติ้งจากแฟนคลับ โดยที่เมย์ไม่รู้เลยว่า กีตาร์ตัวนั้นมีวิญญาณสิงอยู่ EP ที่ 11 ปีศาจออนไลน์ เจ แอดมินเพจมิสเตอร์เจ เพจที่คอยแฉคนชั่วในโลกออนไลน์ เพื่อให้กลุ่มผู้ลงทัณฑ์ไปจัดการคนชั่วเหล่านั้นให้สำนึกในความชั่วที่พวกเขาได้ทำลงไป แต่เจหารู้ไม่ว่า สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้น จะทำให้เขากลายเป็นคนโดนพิพากษาซะเอง EP ที่ 12 สวยส่งต่อ A เกย์หนุ่มที่ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจขายตรงด้านความงาม แต่ด้วยภาพลักษณ์ภายนอกที่ไม่ได้ดูน่าหลงไหล ทำให้เอหาลูกค้ามาเป็น downline ในธุรกิจของเขาได้ยาก วันหนึ่ง พี่หัวหน้าสายก็ได้แนะนำวิธีหาลูกค้าให้กับน้องๆในสาย แต่วิธีที่ว่านั้นกลับเป็นพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ และ EP สุดท้าย EP ที่ 13 ตอน เปิดปิดตาย จิ๊บ หญิงสาวที่ลักพาตัวเด็กเข้ามาแอบในตึกร้างแห่งหนึ่ง เธอได้ไปเจอกับประตูลับในตึกร้างแห่งนั้น เมื่อเธอเปิดประตูลับบานนั้น เรื่องราวที่ไม่ควรค้นหาก็ถูกเปิดเผย ติดตามบทสรุปเรื่องราวที่น่าสยองขวัญเหล่านี้ได้ ในซีรีส์สั่นประสาท ยายกะลาตากะลี ที่ทุกความตายมีที่มา ทุกป่าช้ามีเรื่องเล่า เมื่อคนตายพูดไม่ได้ สองตายายจะเล่าให้ฟัง ซีรีส์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลกับความสยองที่เกินจินตนาการ